เอาหามเอ้ยแป๊บนึงบอกว่ายืนนะยืน
นี่มันก็บ่นั่ง
นอนเป็นสัตว์นอนกลางวัน สัตว์นอนเวน นี่หาตัวไม่เจอนะครับผมไม่ออกมาเลย สองรอบยังไม่เจอเลยวันนี้ สายมือครับนกฟลามิงโก้ จะมีสองสายพันธุ์นะ สีส้มอมชมพูคาริเบียน สีขาวฟลามิงโก้ใหญ่
เป็นลิงบ่ ลิงบ่
รถจะวิ่งจอดตามสถานีนะครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆนะฮะจะจอดส่งนักท่องเที่ยวตามจุดตามสถานีนะครับให้นักท่องเที่ยวเดินชมตามอัธยาศัยนะครับไม่จำกัดเวลา แล้วเราจะขึ้นรถเราก็รอตามจุดตามสถานีนะครับรถจะไม่จอดรอนะครับ ต่อไปจุดจอดที่1ครับจุดจอดหมี นะฮะก็จะมีหมีหมามีควายครับต่อด้วยอาณาจักรนกนะครับสนใจเข้าชมไหมครับจุดแรกครับจุดหมี รถจะวนตลอดนะเราสามารถขึ้นได้ทุกคันนะครับยกเว้นรถกอล์ฟกับรถ VIP นะครับ รถจอดจุดนี้ก่อนนะครับให้ลงนะฮะชมหมีเสร็จเดินเข้ากรงนกใหญ่นะฮะเดินชมไปเรื่อยๆครับไม่จำกัดเวลา
ไปอีก
ไปอีก
ดึงดึงดึง เอ้ยอย่าอย่านะ ไปเดินไปอีก
นี่แหละนั่งบ่ สามตัวตัว มันเป็นอหย่างเป็นมาลายนี่มาลาย ยีราฟ
เออมาลายด้วย
มาเลย
ลาย เป็นตัวยานมันนะ ไม่เรียบไป
เอา
ไม่
ไปคุณอีกมีตัว มาแต่ละ มันเล่นไปพุ่นนะ มาไปพุ่น นี่มัน ตัวปุ่น ฟันนี่นะ